ครับคลิปนี้มาดูความต้านทานชั้นล่างนะครับกับไอ้ตรงใกล้ปล่องต่อนะครับ ผมก็จะสุ่มมานะครับ ชั้นล่างสุดวางติดตะแกรงเลยนะครับ ตอนนี้หน่วยเป็นโอห์มนะครับ หน่วยเป็นโอห์ม
เอาเลยนะครับ
ผมแตะลงไปเลยนะครับ
ไม้เราก็ตั้งแต่เริ่ม
ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามากกว่า สองร้อยกิโลโอห์มนะครับ
เราจะจุดยังไงให้มันติดครับ
สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ มากกว่ามากกว่าสองร้อยโอห์มก็คือสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบโอห์มนี่คือแท่งนี้นะครับ แกะแท่งนี้นะครับแกะออก คือแกะออกถ้ามันแตกเกินไปเนี่ยมันก็
ไลฟ์ต่อได้
อย่างนี้แล้วกันนะครับ คือคือเผาคราวนี้เนี่ยเป็นถ่านทั้งหมดนะครับไม่มีตัวไหนไม่เป็นถ่าน นะครับ แต่ว่า ขี้เถ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแตะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นหน่วยโอห์มนะครับ ยี่สิบโอห์มนะครับยี่สิบโอห์ม แตะลงไป สิบหกโอห์มผมกดลงแน่นๆนะครับกดแน่นๆเลยนะครับ
ได้
กดลงไปแน่นๆได้ต่ำที่สุด คือสิบเอ็ดโอห์มนะครับเมื่อกี้นี้ สิบเอ็ดโอห์ม ไอ้ตรงท่อนเมื่อกี้เนี่ยได้ เท่าไหร่นะสองร้อยกว่า มาดูท่อนนี้ครับยาวๆนะครับเป็นไม้บาง
เดี๋ยวเจอแต่ว่า
เป็น เป็นไม้บางนะครับ ลองดูหน่วยอยู่ที่โอห์มนะครับ ผมจิ้มข้างใน เอ้ยเดี๋ยวมันต้องสลับมืออย่างนี้นะ จิ้มที่ตรงนี้นะครับ ไม่ขึ้นก็แสดงว่ามากกว่าสองร้อยโอห์มนะครับ มากกว่าสองร้อยโอห์ม ผมเปลี่ยนไปเป็นหน่วยกิโลโอห์มนะครับ หนึ่งกิโลโอห์ม หนึ่งจุด หนึ่งกิโลโอห์มกว่าๆนะครับเก้าร้อย เก้าร้อยถ้ากดลงแน่นๆก็คือเก้าร้อยโอห์ม นะครับ
ใส่ผ้าอะไรจุด
เออแปลกดีไม้บางๆอะไรแบบนี้ความต้านทานจะสูงกว่า ไอตัวโคนไม้ไผ่ รออีกสักอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองตัวโคนไม้ไผ่
อาจารย์ใส่ไม้ข้างบนเลย ผมอยากรู้ว่ามันลงหรือเปล่า
แท่งไม้แบบนี้นะครับแกะ
จุดยังไงครับทีนี้
เอาละ
ปัญหาคือเราจะจุดยังไง
แล้วก็ก่อไฟแล้วก็ ที่เตานั้นนะ
นี่ครับ
ไปต่อข้างนอกแล้ว
ผมแกะออกเป็นเนื้อถ่านข้างในแล้วมาวัดความต้านทานกัน ดูซิว่าเป็นยังไง อันนี้ก็มีรูพอสมควรตัวไม้ไผ่ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นหน่วยเป็นโอห์มนะครับ
ไม่เอาอยู่ใส่เนาะ
อยู่ที่สิบเจ็ดโอห์ม สิบห้าโอห์ม กดแรงๆแปดโอห์มนะครับกดแรงๆแปดโอห์มเก้าโอห์มเองแปดโอห์ม เอ่อสรุปก็คือว่าอาจจะไม่มีความแตกต่างระหว่างสามชั้นนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ย ก็คือรอไปจนถึงควันไม่มีไม่มีควันออกจากปากปล่อง อุณหภูมิ ร้อยแปดสิบกว่าที่ผมร้อยแปดสิบเจ็ดหรือเปล่าครับที่ผมอีกไอ้สองร้อยกว่าสองร้อยกว่านะครับเมื่อคืนที่เมื่อวานที่ผมเผาเนี่ยนะครับ ทำให้เป็นถ่านทั้งหมด นะครับ อันนี้มาดูที่ปากปล่องนะครับปากปล่อง เอานี่ขาวๆนี่เลยนะครับที่อยู่ใกล้ปากปล่องนะแกะ แกะออกมา ลองสักสองอันนะครับ
มันจะมีไม้แห้งให้เผาไหมเนี่ย
ที่ปากปล่อง หน่วยอยู่โอห์มนะครับตอนนี้ ผมแตะตรงนี้นะครับ กดแรงๆก็ได้ประมาณ กดลงไปแรงๆสั้นๆแบบนี้ก็เจ็ดสิบกว่าโอห์มแปดสิบโอห์มนะครับอันนี้ที่ปากปล่องลองอีกสักชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวลองไอ้ตัวที่ตั้งนี่เลยนะครับ ตัวที่ตั้งที่มันแตกที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี้ยผมจะแกะ
โอ้ อันนี้ไม้แห้งพอจุดไฟหรอเนี่ย
เราหลักเขาจะอยู่
เดี๋ยวนะครับ เอานี่ก็แล้วกันนะครับ
สามบีบเสร็จ
อาจจะมีขี้เถ้าอยู่หน่อยนึง ไอ้ด้านบนนี่คือผมตั้งขึ้นนะครับตรงนี้โคนที่ตั้ง แต่ที่ตัวโคนเนี่ย ถ้ากดแรงๆนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ โคนที่ผมตั้งอยู่ติดติดไอ้ตรง ติดผนังเลยไอ้นี่อยู่นอกตะแกรงนะครับตั้งเนี่ย น่าจะอยู่ที่กี่โอห์มผมเปลี่ยนไปที่สองกิโลโอห์ม มากกว่าสองกิโลโอห์มอีกนะครับเปลี่ยนไปที่ยี่สิบกิโลโอห์มนะครับ
ไม่ค่อยแห้ง
อ่าไอ้นี้ไม่ขึ้นเลยครับความต้านทานไม่ขึ้นเลยครับเปลี่ยนไปที่ สองร้อย เค นะครับ อันนี้ก็ไม่ขึ้น นะครับ เนี่ยไอตัวที่ข้อไผ่นี่ไม่ขึ้นเลยนะครับเปลี่ยนไปที่สองเมก สี่ อ้าวที่อยู่ที่ห้าสี่ห้าร้อย
อันนี้อะไรนะ เอาไว้ใช่ไหม
ผมวัดตัวนี้ได้ห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยกิโลนะครับ อ๋ออยู่หกร้อยเจ็ดร้อยกิโลโอห์มนะครับ เนี่ย เฮ้ยเป็นหนึ่งเมกะโอห์มนะครับอันนี้หน่วยเป็นเมกะโอห์ม อันนี้เอาพอแตกปุ๊บเป็นสามร้อยโอเคไม่เป็นไรเหนือขึ้นมาอีกหน่อยครับ โอเคผมเปลี่ยนไปที่หน่วยโอห์มนะครับ จิ้มลงไปครับได้ร้อยหกสิบกว่านะครับถึงจะเป็นขี้เถ้าแต่ที่ปากป่องเนี่ย ได้ร้อยหกสิบกว่า อ่าโอห์มนะครับ ก็ข้อมูล นี่คือข้อมูลที่ได้นะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรอะไรอยากรู้อะไรก็ถามมาแล้วกันเดี๋ยวเตาต่อไปมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ